ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วยคลิปนี้เราจะมาทำน้ำส้มแมนดารินในปริมาณ 2 ลิตร สำหรับวัตถุดิบที่จะมาใช้ก็จะมีน้ำส้ม 200 มิลลิลิตร เป็นน้ำส้มเข้มข้นของติ่งฟงครับ น้ำตาลทราย 200 กรัม เนื้อส้มแมนดาริน 400 กรัม อันเนี้ยเราซื้อมาจากแมคโคร มันจะเป็นเนื้อส้มแช่แข็ง เราก็เอามาละลายน้ำแข็งก็จะได้เนื้อส้มแบบนี้ครับ แล้วก็น้ำเปล่า 2 ลิตร เริ่มต้นเราก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำส้มลงไปครับ แล้วก็คนให้น้ำส้มเนี่ยละลายเข้ากับน้ำครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ คนให้น้ำตาลทรายละลายให้หมดครับ แล้วก็ใส่เนื้อส้มแมนดารินลงไปครับ จากนั้นก็ต้มให้น้ำเดือดครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ น้ำส้มแมนดารินของเรา ถ้าหากว่าใครที่ชอบหวานน้อย ก็ลดปริมาณน้ำตาลลงก็ได้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ลองไปทำดูกันแล้วได้ผลยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ